Let's do. Let's try that again.
ฮัลโหล test 1 2 <laughs> มาแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะ สวัสดีนะครับผมนะฮะพบกับผมนะฮะ Magister Game นะครับ ก็กับ Overwatch นะครับอีกแล้ว <laughs> คงไม่เบื่อกันเนาะนะก็คือใกล้ก็คงใกล้จะครบแล้วล่ะมาอีก10กว่าตัวเอง <laughs> นะครับผมก็วันนี้นะฮะที่ท่านผู้ชมเห็นตัวนี้เลยนั่นคือที่ผมจะเล่นวันนี้ก็คือ tracer นะฮะ ซึ่งตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของมันนะฮะต้องบอกว่าจุดเด่นของมันในเรื่อง ความคล่องตัวเขาค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็เป็นตัวที่แบบ ค่อนข้างจะแบบ ไงอะ จอมก่อกวนนะฮะพูดง่ายคือจอมก่อกวนมากๆนะครับถ้าใครได้เจอกับคนนี้ซึ่งถือว่า ตัว tracer เนี่ยถ้าก็ปวดหัวแน่นอนนะฮะ ผมต้องปวดหัวกับมันแน่นอน ซึ่งเป็นตัวก่อกวนคอยป่วนผู้สู้นะครับผมนี่คือจุดเด่นของเขานะมันสามารถ คือ skill ของเขาเนี่ยก็สามารถแบบเขาเรียกคล้ายๆสไตล์ blink นะครับ blink นะฮะ blink ได้3จังหวะและ3จังหวะเป็นไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเกมนะว่าเป็นยังไงสามจังหวะแล้วก็จะมีเด็ดก็คืออย่างย้อนเวลาครับสามารถย้อนเวลาได้จากจุดที่เรา blink มานะฮะสามารถย้อนเวลากลับไปได้ นะครับแต่ข้อเสียของตัว tracer ตัวนี้นะครับผมก็ในเรื่อง damage ในการโจมตีผู้สู้นะครับผมซึ่งจะเป็นปืนคู่นะครับ เป็นปืนคู่ที่เขาใช้นะเป็นอาวุธปืนคู่ที่เขาใช้เนี่ย ซึ่งเป็น damage ที่ค่อนข้างเบา เบาพอสมควรเลยนะก็อย่างที่บอกครับจุดเด่นเขาคือเรื่องการก่อกวนนะฮะ ซึ่งตัวนี้ต้องคอยเข้าไปอยู่แนวหลังผู้สู้แนวหลังผู้สู้นะเข้าไปอยู่ด้านหลังผู้สู้แล้วคอยก่อกวนคอย blink อะไรประมาณนี้ฮะทำให้คู่สู้ปวดหัวได้นะครับตัวนี้ซึ่งต้องบอกว่า เล่นยากมากครับตัวนี้ tracer เล่นยากค่อนข้างมากพอสมควรนะฮะ เพราะว่า ต้องบอกว่าผมเล่นในระบบ Play 4 ใช่ไหมครับระบบ Play 4 เนี่ยเล่นด้วย Analog นะและ Analog เนี่ยคือเล่นยากมากนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดนะฮะเล่นในระบบ PC หรือระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละ มันจะเล่นง่ายเพราะใช้เมาส์มันจะง่ายกว่าเยอะ เลยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ skill ข้างในกันดีกว่าครับนะว่ามี skill อะไรที่น่าสนใจและมี skill ที่ทำให้แบบ ผู้สู้รู้สึกว่า รำคาญตัวนี้มากๆเลยนะครับไป เอาแล้วครับนี่เราก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับผมมาเรามาเรียนรู้กันก่อนดีกว่าก็คือในระบบ Play 4 นะครับ
Come on.
กด L1 ครับจะเป็นการ blink ถ้าท่านผู้ชมจะเห็นนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่า จะมีลูกศรที่มันชี้นะฮะตรงนี้นะกูชี้นิ้วแล้วเขาจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> สีฟ้านะครับที่เรืองแสงอยู่ที่ฟ้าอยู่หน้าเป้านะครับเนี่ยก็คือจะเป็นขั้นในการ blink นะขั้นตอนในการ blink ทั้งหมด3ขั้นนะเดี๋ยวผมจะ blink ให้ดูกด L1 ครับ blink นี่เห็นไหมจะหายไปขั้นหนึ่ง blink ติดต่อได้3ครั้ง เห็นไหมครับแล้วก็รอเวลาเพื่อมัน reload ขึ้นมาใหม่ จะเป็นการ blink ไม่น่า blink ไม่น่า ไอ้ skill นี้ครับก่อกวนศัตรูได้เยอะมากครับ ส่วน R1 ครับพอเรา blink ปุ๊บไปได้นะรู้นะมันจะเป็น skill ย้อนเวลานะครับ blink ไปหน้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บกด R1 ย้อนเวลามาที่เดิมเห็นไหม นี่นะถึงเป็นเนี่ยถือว่าเป็น skill แบบ ที่ทำให้ผู้สู้ปวดหัวได้เลยไป เสร็จแล้วถ้าไม่ตายเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ถ้าไม่ตายเขาเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เดี๋ยวได้บอกครับข้อเสียของตัวนี้คือ damage ปืนคู่ของมันเนี่ยแหละค่อนข้างจะเบานะแต่ความคล่องตัวค่อนข้างจะสูง นะ โอ้ย บ้า <laughs> นะฮะ ระเบิดของมันเป็นไอ้ ulti ของมันคือระเบิดนะครับ อ๋อ ไอ้บ้ามันดักหน้าฐานเลยครับ ไม่ให้เราไปไหนเลย แล้วข้อเสียอย่างหนึ่งครับคือเปราะมากตัวนี้ค่อนข้างจะเปราะบางนะฮะ เป็นสาวอารมณ์ดีอารมณ์ดีร่างเล็ก โอ้ยมันก่อกวนมาก โอ้โหเนี่ยครับแล้วเวลาจะสามารถก่อกวนได้ผมออกไปไม่ได้เลยอ่ะ ไอ้บ้านี่ โอ้ย ปล่อยฉันออกไปจากตรงนี้ โอ้ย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 ไอ้ปืนบ้าเนี่ยวะ นะครับผมได้ติดแล้วผมทำให้ดูนะเป็นการ วางระเบิดครับ เดี๋ยวผมวางไอ้ตรงนี้นี่ วางระเบิดครับ นี่ครับ ซึ่งระเบิดเนี้ยโดนครั้งเดียวตายเลยและสามารถปาติดใส่ตัวผู้สู้ได้นะฮะ ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้จริง บอก มันค่อนข้างเปราะครับตัวนี้ เปราะมาก แต่ความคล่องตัวสูงครับ โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ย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  โอ้ย ไอ้บ้ามันกันไม่ออกไปไหนเลย โอ้โดนอะไรอ่ะโอ้ยโอ้โห โอ้ย
We'd have this payload delivered already.
แล้วพอย้อนเวลามันสามารถก็เลือดก็จะ reload เท่าเดิม
The enemy has a teleport.
เนี่ยค่อนข้างเบาครับ damage เขาค่อนข้างเบา ต้องเข้าระยะประชิดครับกับ tracer นี้โอ้โหโอ้โหเยี่ยม นี่ไง หน้าแหกไปดิ โอ้ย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  โอ้ย ดันไม่ขึ้นครับ ไอ้บ้า อ้อ
Enemy turret ahead.
Tactical visor activated.
ดันไม่ขึ้นเลย
Find their teleporter. I could do this with my eyes closed.
Time's up.
เนี่ยระเบิดเนี่ยคือ ulti เขาครับ ค่อนข้างใช้ยากอยู่นะ ค่อนข้างใช้ยากอยู่พอสมควรครับ นี่ ulti เขา ลดก่อนแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบตกโชคดีย้อนเวลาทัน นี่ไงโอ้โหจะหมดเวลาแล้วโอ้โอ้โอ้ โอ้ยไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว
No one can hide.
ข้อเสียข้างต่อครับตรงนี้ โอ้ยโอ้ย
Enemy turret ahead.
And stay down.
จะหมดเวลาแล้ว มันมีตั้งป้อมกี่ตัวไว้ตัวตั้งป้อม
Enemy turret ahead.
โอ้โหไม่ไหวว่ะเฮ้ย นี่คือ เอางี้นะเล่นงี้เลยนะเอางี้เลยนะ ค่อนข้างจะลำ นี่ผม tracer เอาเวลาก่อนครับ ผมดันไม่ขึ้นเลยครับทีมเรา โอ้ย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 โอ้โห มาครับ โอ้เขาเริ่มเกมแล้วเหรอ เราเข้ามาตอนนี้เขาเริ่มเกมแล้วนะฟังนะฮะ เอาจริงยังไงท่านผู้ชม ให้ผมเอาจริงได้ยังอ่ะ <laughs> เอาจริงแต่ตาแรกแล้ว มอนแมน จบเร็วเกินไป เขาจะไหนนะโอ้โห รีเฟนครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้เออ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 เดี๋ยวเยอะ เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะ
Much better.
มีใครเข้ามาวะ ออกไปถอยไป เออ คอมอนเพื่อนกันหน่อย นี่ต้องระยะยิงใกล้ๆอย่างเงี้ย <laughs> ระยะประชิดอย่างเงี้ยยิงตายเร็วครับเพราะปืนมันค่อนข้างจะเร็วตรงเนี้ย โอ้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 ไม่ไหวครับไอ้ผุนกระป๋อง เดี๋ยว ต้องเข้าไปปวดด้านหลังมันนะตัวนี้ เราไปยืนสู้หน้าไม่ไหวครับเพราะมันค่อนข้างจะเปราะบางตรงนี้นะฮะ สำหรับ tracer หลับเลยครับผม ฮะเฮ้ยมีคนขึ้นมาเว้ย เอ้ยโอ้โหพระเจ้าย้อนเวลาก่อนเพิ่มเลือด ฮ่า นั่นแหละครับผมทำได้อย่างนี้ครับเอางี้เลยนะ เอางี้เลยนะเอางี้เลยนะ เอางี้เลยนะเอางี้เลยใช่ไหม โอ้ย
Nailed it.
โอ้โห โอ้โหได้ทั้งป้อมปืนได้ทั้งคนสร้างป้อม เขาเรียกว่ายิงนกเดียวได้สอง ยิง ปืนนัดเดียวได้นกสองตัว Come on come on จะต้องก่อกวนครับ
Ever get that feeling of deja vu?
โอ้ไม่ไหวครับ damage เขาสู้ไม่ได้ damage สู้ไม่ได้ครับ โอ้ เก็บเลือดก่อน
Enemy turret ahead.
นะฮะ อยู่ซุ่มเงี้ยแหละกูซุ่มเงี้ยกูซุ่มตรงเนี้ยแหละกูซุ่มเงี้ยแหละโอ้ กูซุ่มเงี้ยแหละ โอ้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 โห อย่าเข้ามานะไอ้ชาชั่ว โอ้ชิบหาย โอ้ย สุดยอดครับเพื่อนขอบคุณ ก่อกวนมัน ต้องก่อกวนครับ ต้องก่อกวน ต้องก่อกวนมันต้องก่อกวนมันก่อนครับเราหน้าที่เราคือก่อกวนมันเดียว เฮ้ยใครยิงกูวะ เฮ้ยขยับไม่ได้ขยับไม่ได้โอ้ยโอ้ยขยับไม่ได้ครับ ตายกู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 ตาย ไม่ประเด็นคือมันติด ไอ้ บ้าไม่รู้ นะฮะ มันเข้าไปแล้วอะ ก่อนช่วยก่อน โอ้ย
Ever get that feeling of deja vu?
ใคร เดินมา เดินมา อะ เอ้ยเกือบโดนธนูแม่งแรงที่หายเลยย้อนเวลาเพิ่มเลือดครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
Is approaching its destination.
ถ้าติดก็น่าจะโอเคครับ นี่ไงต้องเกาะกูด้านหลังไว้ อ๋อฮะอยู่ไหนวะ เอาเหรอเอาไอ้แคะกลับไปหาสโนไวท์มึงซะนี่ไง perfect ครับผมดันกลับดันรถกลับดันรถกลับเพื่อน เดี๋ยวก่อกวนให้แป๊บนึง อ้าวตายละอ้าวตายเร็วจังวะ เอาติดแล้ว ติดล่อง Come on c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 ome on เรียบร้อยเราสะเก็ดปืน โอ้มันเยอะว่ะโอ้เดี๋ยวเอาบังกำแพงบังก่อน โอ้ยโอ้โหกระสุนผ่านหน้ากูไปเลย เลย Reaper เหรอ มันยิงมาแล้วโอ้ย เกือบ อ่ะฮะ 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 โอ้ยไม่ไหวเว้ยเฮ้ยมันมีปืนกลคอย นี่ฮะมันคือ skill อย่างเงี้ยแหละมันค่อนข้างจะแบบ สำหรับผมแล้วถือว่าแบบ เป็นตัวที่แบบมีประโยชน์และโกงตัวหนึ่งเลย
Soldier 76 reporting for duty.
โอ้ยมัน ulti ครับเดี๋ยวก่อน ไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวขอเลื่อนหน่อย ขอเลื่อนหน่อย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 ใจเย็นใจเย็นโอม ทุกอย่างโอเคทุกอย่างโอเคไม่เป็นไร ก่อนนะเราต้องอ้อมไปด้านหลังครับเฮ้ย ฮันโซเหรอ โอ๊ยไอ้ห่า
Tactical visor activated.
โอ้ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยไอ้ป้อมปืนบ้าอีกแล้วเกลียดป้อมปืนกูเกลียดคนแคะ เกลียดมึง
Anyone need some healing?
Just in time.
โอ้ยไอ้นี่แล้ว อ๋อ เกือบครับผม เกือบครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวนะ <laughs> เป็นไงล่ะมึง เข้ามาดิเข้ามาดิโอ้ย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 เดี๋ยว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  โอ้โหพี่ เอางี้นะเอางี้เลยใช่ไหม
60 seconds remaining.
เอางี้นะ
Visor activated.
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ก่อกวน โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรยิงมาอย่างนี้ยิงมานี้ อย่างน้อยมันก็ไม่ยิงเพื่อนเรา มาฮันโซ เอ้าเอ้า หลับไปแหละโดนอะไรอ่ะ
30 seconds remaining.
โอเคโอเคโอเค อ่าฮะ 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 yeah come on man อ๋อ ย้อนเวลาแป๊บหนึ่ง
Deja vu.
ตั้งงี้เลยเหรอ จงแจ้งไปเปล่าฮะ
10 seconds.
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอาดิเอาดิ อ่าฮะ yeah เฮ้ยรถถัง yeah come on man yes woo
Play of the game.
โอ้ติด player game ด้วยครับ
Time's up.
โอเคครับบ้านของพี่ทำนา ทำนา นี่เราเป็นฝ่ายโจมตี เอ้ยบอกครับไปอยู่ตรงๆไปอยู่ตรงๆไม่ได้เราต้องไปหลังเขาครับนะ นี่ไงโอเคโอ้ยนั่นแหละ หน้าประตูอีกแล้วไอ้บ้าโอ้ย เลเซอร์ เลเซอร์นี่ครับ
Nothing to it.
โอเค perfect มีเลเซอร์นี้ โอเคแล้วพ่อมาหลังเขาเดี๋ยวไปสู้ตัวหน้าฮะ
Everyone heal up.
มึงอยากตายเหรอฮะ โอเค โอ้ยไอตัวเนี้ย แม่งยิงไกลยิงเจ็บ ไอ้ครับบอยเกือบแล้วครับผมโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าไปโดน stun มานะโดน stun ที่สุดเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย เพิ่มเลือดก่อน ใจเย็นใจเย็น โอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอาเหรอ เอาเหรอฮะ เมื่อกี้ผมไปติดตันมันช่วงนี้ผมกดรัวๆเลย โอเคครับ โอเค perfect อ่ะฮะโอเค ยิงทิ้งดิเฮ้ย จะไปเพื่อน เพื่อนจ๋าฉันมาแล้วจ้า เฮ้ยอยู่ไหนอ่ะเขาไม่ไหนวะ เราต้องก่อกวนด้านหลังครับตัวนี้เป็นเหมาะสำหรับการก่อกวนด้านหลังมากๆซึ่งเป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งเลยนะ skill ค่อนข้างจะโกงเลยก็ว่าได้นะครับ นะครับ แต่ระเบิดค่อนข้างใช้ยากนะ ulti ค่อนข้างใช้ยาก
Tactical visor activated.
อ่าฮะ ก่อน มีผมเห็นไอ้โซเยอร์
The payload has reached
กูเห็นเอ้าเฮ้ย อ่าฮะ โอเคแล้วไม่ได้สวย ยังไม่ได้สวยอยู่โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต้องเข้าด้านหลังครับ มีไหมมีไหมนี่มีไหม กูเจอนี่ไง ฮะ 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 ตั้งอะไรตั้งอะไรตั้งอะไรฮะ นี่แหละ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวกดด้านหลังให้ โอเคโอเคไปได้สวยครับไปได้สวยครับไปได้สวย เฮ้ย บุกไปทางขวาปีกขวา โอ๊ยโอ๊ยเพื่อน ยิงมันก่อนสิ โอ้ยมันตั้งป้อม บนนู้น อ้าวหลับเลยครับผมโอเค
I've got you in my sights.
อือฮะ อ่าฮะ ยิงอ่าฮะ ยิงอะไรยิงอะไรยิงอะไรถึงว่าไปได้สวยนะครับตอนนี้ ต้องถอยอยู่ให้มัน เราต้องอ้อมไปหลังครับ วิ่งเสร็จฝีเท้า อะไรวะ โอ้ยมันค่อนข้างเปราะอย่าไปยืนแรก มันไม่ดี
Enemy turret destroyed.
The payload has reached
มาฮะคอยปวดนะเขาปวดไว้เขาปวดไว้ไม่เป็นไร เขาปวดไว้เขาปวดไว้ เขาปวดไว้เขาปวดไว้เขาปวดไว้มันแปลงหน้าเป็นรถถังครับ ไปทำอะไรกันนั่นน่ะ ฮะทำอะไรงด ต้องไปด้านหลังไปปวดด้านหลังก่อน เมียนตีแล้ว มังกรใครมัน โอ้ด้านล่างครับ ปลาไหลใคร You get one over here เอื้อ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  เฮ้ยผมเจอ Reaper ว่ะ Reaper ยิ่งเข้าใกล้ยิ่งเจ็บว่ะ อ๋อเอ้ยอย่าครับอ่าฮะ yes ยูฮู เอาแล้วครับเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับผมสำหรับสาวน้อย Tracer ตัวนี้นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า ถ้าใครเล่นเป็นน้ำมันมากนะครับแล้วก็ ก่อกวนศัตรูได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับตัวนี้แต่อย่างที่บอกครับ มันเป็นตัวที่ไปยืนประจันหน้าไม่ได้นะไปยืนคอยดันรถหรือไม่ว่าไปยืนคอยแบบอยู่ด้านหน้าเนี่ย ค่อนข้างจะไม่ได้นะครับผม นี่ผมเล่นไปท่านผู้ชมจะเห็นว่าผมยิงในระยะไกลเนี่ยยิงผู้สู้นะครับในระยะไกลเนี่ย ไม่ค่อยเข้าเลยนะครับไม่ค่อยเข้าเลยแม้กระทั่งตัวเปาะๆอย่างนักเวทนะครับตัวซับอย่างเงี้ยผมยิงระยะไกลไม่ค่อยเข้าแต่ถ้าเข้าไปใกล้ๆแล้วยิงเนี่ย โอ้โหถือว่าแรงพอสมควรนะถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับแล้วต้องเป็นตัวที่ป่วนผู้สู้ นะครับคอยแบบ แนะนำให้แบบเข้าด้านหลังผู้สู้นะฮะอ้อมไปด้านหลังแล้วเข้าด้านหลังผู้สู้เป็นตัวป่วนที่ดีมากเพราะซึ่ง skill เขาเนี่ย ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ skill ค่อนข้างเอาตัวรอดเนี่ยเยอะ นะครับ ซึ่งแต่ว่าเป็นตัวที่เล่นยากพอสมควรนะถ้าใครเล่นเป็นเนี่ย ถือว่า มีประโยชน์ต่อทีมมากครับแล้วก็เก่งมากตัวนี้นะถือว่าสำหรับผมมองว่าส่วนตัวผมนะผมมองว่าเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงตัวหนึ่งเลยเป็นตัวหนึ่งที่โกงเหมือนกันนะครับสำหรับตัว Tracer ตัวนี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็สนุกครับผมนะก็พอแค่นี้ก่อนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับชมนะฮะถ้ายังไงถ้าใครชอบอะไรก็อย่าลืมกดติดตามนะฮะกดไลค์กดแชร์ได้นะครับแล้วก็ อย่าลืมกด ถูกใจเพจ Facebook ด้วยนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมเพื่อรับชม ในตอนต่อไปนะครับว่าตอนต่อไปจะเป็นตัวอะไรหรือว่าจะเป็น cast เกมอะไรนะครับ รับชมได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ Magister Game ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอบคุณที่รับชมนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ